สวัสดีค่ะจุฑารัตน์เสียงใสจากบริษัท Sektor ประเทศไทยค่ะ มาพบกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ iMin จะมี Product ใหม่ตัวไหนมานำเสนอไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ในยุคปัจจุบันค่ะที่เรียกว่ายุค Digitalization เนี่ยถือว่าเป็นยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีผลต่อการใช้ชีวิตของเราแทบจะทุกสิ่งเลยก็ว่าได้ และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ที่ต้องการความกระชับรวดเร็วและคล่องตัวค่ะ และที่สำคัญคือการทำงานที่หลากหลายค่ะหรือเรียกว่า multifunction นั่นเองค่ะ ดังนั้นการเลือกซื้ออุปกรณ์อะไรสักอย่างมาใช้ในธุรกิจของคุณนะคะจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีคุณสมบัติในเรื่องของความครบถ้วน ครบเครื่อง ครบครัน และครบวงจรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ iMin Swift 1 ค่ะ อีกหนึ่งโมเดลจาก iMin ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ iMin Swift 1 คืออุปกรณ์ POS บนมือถือค่ะ ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ในยุค digitalize ของคุณด้วยฟีเจอร์ต่างๆ มากมาย iMin Swift 1 Mobile POS ตัวเครื่องขนาดพอดีมือ ตัวเครื่องเป็นโลหะ หุ้มรอบตัวเครื่องด้วยยางกันกระแทก จากที่สูงได้ 1.2 เมตร ผ่านมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น IP54 ปุ่มเปิดปิด และเพิ่มลดเสียง ด้านข้างตัวเครื่องใช้งานได้อย่างคล่องตัว หน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD ช่องเชื่อมต่อเป็น USB Type C และช่องใส่ Nano SIM และ TF Card หน่วยประมวลผล Octa Core A55 1.6 GHz ทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Android 11 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz รองรับสัญญาณโทรศัพท์ 2G 3G 4G LTE และ Bluetooth 5.0 มีอุปกรณ์ต่อเสริมที่มาพร้อมตัวเครื่อง 2 ชิ้น คือปรินเตอร์และสแกนเนอร์ ที่นำมาใช้ต่อหัวกับตัวเครื่อง iMin Swift 1 ได้อย่างง่ายดาย ตัวอุปกรณ์ปรินเตอร์จาก Seiko ที่สามารถพิมพ์ใบเสร็จขนาด 2 นิ้ว ด้วยความเร็ว 100 มิลลิเมตรต่อวินาที ใช้งานง่ายและไม่เปลืองพื้นที่ในการวางเครื่องพิมพ์ อุปกรณ์อีกชิ้นคือสแกนเนอร์ที่สามารถสแกนได้ทั้งบาร์โค้ด 1D และ 2D ทำให้คุณสแกนสินค้าได้ทันทีเท่าที่คุณต้องการ อุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง 2 ชิ้นคือปรินเตอร์และสแกนเนอร์ค่ะ เพียงนำมาใช้ต่อหัวกับเครื่อง iMin Swift 1 ก็จะทำให้การทำงานได้อย่างหลากหลายและง่ายดายค่ะ ตัวอุปกรณ์ปรินเตอร์จาก Seiko ค่ะ สามารถพิมพ์ใบเสร็จได้ขนาด 2 นิ้ว ด้วยความเร็ว 100 มิลลิเมตรต่อวินาทีค่ะ ทำให้ใช้งานง่าย และไม่เปลืองพื้นที่ต่อการวางเครื่องพิมพ์ค่ะ อุปกรณ์อีกชิ้นคือสแกนเนอร์ค่ะ สามารถยิงบาร์โค้ดได้ทั้ง 1D และ 2D ค่ะ ทำให้คุณสแกนสินค้าของคุณได้ทันทีที่คุณต้องการเลยค่ะ และนี่คือการรีวิวทั้งหมดของ iMin Swift 1 นะคะ จะเห็นได้ว่า Mobile POS เพียงเครื่องเดียวค่ะ สามารถเข้ามาจัดการการขายของคุณได้ตั้งแต่ต้นจนจบได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดที่สนใจและต้องการข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัท Sector ประเทศไทยได้ทุกช่องทาง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามที่ช่อง Sektor Th นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ One Device More Possibility ขอบคุณค่ะ